สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ ปี 2025 ค่ะ โอ๊ย ดูค่ะ ไฟทางลงหาดจะสวยมากนะคะ ทางลงหาดหัวหินค่ะ ประดับไฟสวยงามมากค่ะปีนี้ เราจะพาไปชม เค้าดาวน์หัวหินนะคะ ที่หาดเขาจะจัด ที่หาดจะจัดไวจะจุดพลุไว 4 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพาไปชมสวยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะ สับยุสับยุ ประดับไฟสวยงามนะคะ ทางลงหาดหัวหินค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเย็นแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆเค้าดาวน์ที่หาดหัวหินนะคะ จะมีผู้คนมากมายมากนะคะ ทางเดินแทบจะไม่ค่อยมีเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากเดี๋ยวตามกันไปค่ะ ไปชมว่าริมหาดเขามีอะไรกันบ้าง เขาจะสตาร์ท 4 ทุ่มนะคะ ทางลงหาดจะมีขายโคมลอยนะคะ อันละ 200 บาทค่ะ เห็นไหมคะ ฝรั่งก็จะชอบจุดโคมลอยเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ว่าจุดเพื่ออะไรแต่เขาก็อยากลองนะคะ ดูค่ะคนเยอะมาก เดี๋ยวตามกันไปนะคะว่าข้างล่างเขามีอะไรกันบ้างไปกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ดูค่ะ คนเยอะมาก ไม่มีที่จอดรถกันเลย โอ้ you see ดิกที่ไหมมี stop up ว่า you see <laughs> we can ที่ go ut อยู่เมื่อไหร่แล้วไหม ไป you go คนเยอะมากดูค่ะ มอเตอร์ไซค์ค่ะ เป็นตับเลยนะคะ หาดหัวหินค่ะ หาดกลางหัวหินนะคะ เนี่ยไปยุ่งกับเขา นี่ค่ะ หาดหัวหินนะคะ ปีนี้ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ
Alle selger. Før bare du selger, eller?
Ja, ไม่หาเทพชุน ดูคนค่ะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากนะคะ หัวหิน ดูค่ะ มารอชมพลุ ซึ่งเป็นที่เดียวที่จุดตอน 4 ทุ่มนะคะ เขาดาว 4 ทุ่ม Vi kan finne stol bedre.
Stol?
Ja, ชุดใหญ่จะมีตอนเที่ยงคืนค่ะ
เนี่ย
นี่นะคะ คนเยอะมากไว้นั่งรอดูเก้าอี้นะคะ มีเก้าอี้ ลุงเดินหาเก้าอี้จนเจอค่ะ เริ่มมีคนปล่อยโคมลอยกันแล้วนะคะ เค้าดาวน์หัวหินปี 2025 นะคะ แล้วก็เริ่มปุ้งปังปุ้งปังกันบ้างแล้ว นี่เขาปล่อยโคมลอย พาชมบรรยากาศที่หาดหัวหินนะคะ ชายหาดหัวหินนะคะ โอ้ สวยค่ะ สวย ว้าว ฟาลี่แม่ ว้าว สวย ออกที่เห็นระบาดแล้ว <laughs> เขา ที่นี่ชายหาดหัวหินนะคะ ที่เห็นไฟเป็นราวอยู่นั่นคือสะพานปลานะคะ สะพานปลาหัวหิน ก็สวยค่ะ วันนี้มีผู้คนเยอะแยะนะคะ นี่คือหินกัน หัวหินค่ะ หัวหินค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะ โอ้ย โอ้ย สวย หลายคนจุดโคมลอยเพื่อที่จะปล่อยโคมลอยกันนะคะ ฝรั่งก็จุดกันนะคะ เห็นไหมคะ ปล่อยโคมลอยทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่าปล่อยเพื่ออะไร เขาก็ยังปล่อยกันเลอะแล้ว ไป พี่โมไปเซ
Og kvarter.
เซไปแล้ว วุ้นฟอไป เริ่มจากโรงแรมนะคะ โรงแรมเขาจุดก่อนนะคะ Veldig fin หลังนั้น เดี๋ยวค่ะโอเคโมเปโมเพก่อนลิกลิกลิก lucky lucky นิดออนอย่างเงี้ย New Year ค่ะ โอ้ดูฟินฟินฟินอยู่เซ ทางโรงแรมจัดขึ้นสวยนะคะ เห็นไหมคะนู่น โรงแรมจัดปล่อยก่อนแล้วนะคะ โรงแรมนู่น นู่นค่ะ สวยค่ะ สวย Happy New Year 2025 นะคะ หัวหินค่ะ ดูค่ะ นั่นของโรงแรมนะคะ โรงแรมปล่อยก่อน นี่เขาปล่อยไปแล้วโคมลอย นู่นค่ะ จุดอีกแล้วค่ะ ของทางโรงแรมจุดก่อนนะคะ ของเทศบาลหัวหินก็จะจุดตอน4
เที่ยงคืนค่ะ
Happy New Year ค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งก็ จุดโคมลอยกันใหญ่นะคะ โหหล่อนสวยมากเลย Hello, where you come from?
Germany.
Germany. โอ้ยดูอาฟิน beautiful.
Thank you.
Yeah, beautiful ค่ะ มาจากเยอรมนีนะคะ สวยๆค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ สวยมากเลยนะ ของโรงแรมจัดสวยมากนะคะ ปล่อยขึ้นสวยมาก สวยมากค่ะ หัวหินนะคะ หัวหิน คนปล่อยโคมลอยก็เยอะนะคะ คนเยอะมากนะคะ หัวหิน นั่งหาดกัน น้ำลงไปเรียบร้อยนะคะ Cannot นะ Must swim. Yeah. ไปแล้วค่ะ สาวเยอรมนี <laughs> ไปแล้ว ขยับขึ้นแล้ว สาวสวยจากเยอรมนีนะคะ เขาอยากจะปล่อยโคมบ้าง แต่ว่ายากหน่อย ลุงช่วยแล้วก็ยังขึ้นไม่ได้นะคะ สองครั้งแล้วค่ะ คนปล่อยโคมลอยเยอะแยะเลยนะคะ ดูค่ะ โคมลอยเริ่มขึ้นฟ้าแล้ว โอ้ ดับแล้ว ดับแล้ว <laughs> ดับแล้ว <laughs> ลุงต้องช่วยนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะจุด อยากจะปล่อยบ้าง แต่ว่ามันลมมันแรงก็เลยทำให้มันติดยากนะคะ สาวจากเยอรมนีค่ะ นู่นที่เขาปล่อยไปแล้วก็ขึ้นไปประมาณโน้นนะคะ <laughs> โอ้ย จุดใกล้จัง หัวหินค่ะ หัวหินค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะ โอ้ย โอ้ย สวย ตุ๊กๆ นะคะ ตุ๊กๆ สีสวยค่ะ ชมพู ชมพู ฝรั่งก็นั่ง ตรงไหนมีร้านเล็กร้านน้อยเขาก็นั่งหมดละค่ะ ดูค่ะ ไฟสวย มีแค่มีเล็กมีน้อยเขาก็นั่งนะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ชิดมากเลยนะคะ เรานอนอยู่ใต้นี้เลยค่ะ นอนเก้าอี้รอ เดี๋ยวจะพาไปชมคอนเสิร์ตพี่เจ เจตลินกับลูกๆ นะคะ เจ้าขุนเจ้านายนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ คอนเสิร์ตเจ้านายนะคะ เจ้านายออกมาก่อนนะคะ เพลงเขาดังค่ะ พอดีเปิดไม่ได้อีกแล้วค่ะ ก็มีคนร้องตามนะคะ ร้องตามได้หมด มี FC ร้องตามได้กันนะคะ เจ้านายค่ะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากนะคะ เข้าไม่ถึงค่ะ ได้เห็นแค่จอมอนิเตอร์ข้างบนนี่ค่ะ ข้างล่างเห็นนิดเดียวแค่นี้ เพราะฉะนั้นชมข้างบนไปนะคะ เจ้านายค่ะ หนุ่มหล่อทั้งคู่เลยนะ คุณเจเขามีลูกชายหล่อทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็จะตามด้วยเจ้าขุนนะคะ นี่เจ้าขุนก็หล่อไปอีกแบบนะคะนี่ นะ คุณเจเขามีลูกชายหล่อค่ะทั้งคู่เลยเห็นปะ มีร้องเพลง เพื่อนๆก็ร้องตามได้อีกนะคะ เต้นร้องตามกันไป เจ้านายค่ะ ขอโทษค่ะ เจ้าขุนค่ะ ที่บลูพอร์ตนะคะ หัวหินนะคะ เค้าดาวน์ปีใหม่มีสองหนุ่มสามหนุ่มพ่อแม่พ่อลูกๆค่ะ มาฉลองเค้าดาวน์ให้คนหัวหินนะคะ หัวหินมีจัดหลายที่นะคะ เค้าดาวน์หลายจุด จุดที่บลูพอร์ต แล้วก็จุดที่มาร์เก็ตวิลเลจ แล้วก็ที่โรงแรมอินเตอร์เมนชั่นนะคะ อินเตอร์เมนชั่นก็มีนักร้องเกาหลีมานะคะที่โน่น พวกสายเกาหลีก็จะไปทางโน้นค่ะ ริมหาดทั้งจุดพลุทั้งอะไร สนุกสนานกันไปค่ะปีใหม่ เจ้าขุนค่ะเจ้าขุน เที่ยงคืนแล้วเราก็จะได้เห็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พาเลาะชมเมืองหัวหิน เค้าดาวน์หัวหินปีใหม่นะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ladda ด้วยนะคะ จะพาชมอีกหลายๆที่ในเมืองไทยค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะพาเที่ยวพาชมอีกหลายๆที่ในไทยนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยในปี 2025 นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ